อุ้ยขนมปังแบบ เสียงนี่แบบมาเลยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนอยากจะแนะนำร้านเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยร้านนึงค่ะ อยู่แถวสถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีนะคะ เดินเข้าไปในซอยกรุงธนบุรีซอย4ประมาณ10เมตร ก็ได้ลิ้มรสความอร่อยแล้วค่ะ ตามไปดูนะคะ ซีซ่าสลัดค่ะ
ฮะ
ตักได้ค่ะ
กินได้เลยใช่ไหมแต่กล้องมันยังไม่วางไงแปลว่าอะไร
ชีส
แล้วก็ยังถ่ายอยู่
ชีส
ใครเขากินเบอร์เกอร์อย่างนั้นมาเป็น
อย่างยืด
เขาไม่
อุ้ยขนมปังแบบ เสียงนี่แบบมาเลยอะ อย่างกรอบ มันคือ charcoal ใช่ไหม
อารมณ์นั้น
นี่ หมูนะคะ แล้วก็แป้ง เบอร์เกอร์ charcoal แล้วก็ชีส อืม อร่อยอ่ะ
นะ
มีกลิ่นเครื่องเทศ หอมเลย แต่เครื่องเทศมันอยู่ในหมูอยู่แล้วเนาะ เนาะ
อืม
มันเป็นเหมือนหมูบดนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ในหมู เห็นว่ามีอะไรบ้าง น่าจะตัวอะไรที่เขาใส่ไปเนี่ยในพิซซ่า
ออริกานอลเหรอ
อืมไม่รู้เหมือนกัน หน้าเหมือนเพิ่งตื่นนอนเลยอะ
น้องใคร
หน้ามันเป็น คือตัวนี้นะคะ extra cheesy ชีสเยอะแล้วก็มีเห็ดแล้วก็หมู
เขาเรียกว่าชีสลาวา
เออ ชีสลาวาเออ แล้วก็อะไรนะ เปลี่ยนเบอร์เกอร์เป็น
น้ำก็เอา
black black burger
ลาวามา burn นะ ให้มันไหลหยดเยิ้ม
อืม ตัวนี้เป็น signature ของร้านด้วยนะคะ